ที่รักวันนี้หนูเห็น ครูปั้มพี่แล้ว
ใช่
แป้นน้อย
อุ้ย โอ้ยวันนี้พี่ไม่สู้
วันนี้พี่ไม่สู้ใช่ไหม
วันนี้พี่ไม่สู้แป้นน้อยสภาพดีอยู่
แต่ ถ้าถามจริงๆจะสู้ไหมถ้า ให้เวลา
สู้ดิ
สู้นะ
ถาม
เล่นเชิงนะเล่นเชิงนะ
พี่แป้นเนี่ยสู้พี่เปล่า
อุ้ยไปด้วยกัน
ไม่หนูไม่ถามเดี๋ยวต่อหน้ามันไม่กล้า
<laughs> ลุงล้านลุงล้านเขาสู้ลุงแป้นสู้ ลุงแป้นสู้
ไอ้ระวัง
อุ้ย ลุงแป้นขา
จ้ะ
หนูถามนิดนึงค่ะเมื่อกี้หนูไปถามลุงมาดแล้วลุงมาดพร้อมสู้เล่นเชิงกับลุงลุงเอาไหม
วันนี้ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
<laughs> ให้เวลาเอาไหมคะลุง
เล่นเชิงสามารถซ้อมประมาณแล้ว2 ปี
ลุงดูไม่ดูสภาพเลยสภาพลุงมาดน่ะ นะไม่ดูสภาพลุงมาด
ให้ไปปิดปริศนาไปก่อนปริศนาไปก่อน
อ๋อโอเคค่ะผู้ชมต้องรอ2 ปี ชั่วโมงนี้ยังไม่สู้แต่ พี่ผ่องกับลุงแป้นเคยต่อยกันใช่ไหมคะ บุ้ยพี่ผ่องกับลุงแป้น พี่ผ่องกับพี่แป้นเคยต่อยกันใช่ไหมคะ
ไอ้คนนี้ไม่ต้อง เล่นเชิงนะไม่ต้องเล่นเชิง
คือผมว่าผมแพ้มันครั้งเดียวแต่มันบอกมันชนะผมสองครั้งนะผมก็จำไม่ได้
สองครั้งสองครั้ง
คือผมไม่อยากแพ้มันเยอะ
สองครั้งดีแล้วแหละแพ้กันน้อยยังไม่เสียชื่อหรอก
ไม่เสียชื่อหรอกมันอ่ะเฮ้ย
ยอมมันยอมผมยอมมัน
กูลองเคยต่อยกับมันอ่ะ
ผมบอกผมแพ้มันครั้งเดียวแต่มันบอกมันชนะผมสองครั้ง
ไปดูประวัติเนี่ยไปดูประวัติ
จำไม่ได้อะ
นี่
เอาประวัติออกมาดูหน่อยดิ
เดี๋ยวจะส่งไลน์
เอาไหมเอาไหมย้อนยุคไหม
โอ้โหโอ้โห
เอาแก้มือ
ฮะ กล้าเหรอ
ยิงกันนะ
เว้ย ท้ากันแล้วโอ้โหพี่ผ่องขนาดตัวนักมวยเองยังจำไม่ได้เนาะ
โอ้โหมันต่อยเยอะไง
ต่อยเยอะต่อยเยอะ
ต่อยเยอะ
ต่อยจนเมาอ่ะ
ต่อย ร่วม100 200 ครั้งอ่ะ
พี่ผ่องต่อยสากลกี่ครั้งนะคะสากล
สากลต่อยมา4 ปี
4 ปี
สามารถสามมิตรที่ต่อย
มวยไทยก็ตั้งแต่กี่ขวบนะคะ
โอ้มวยไทยตั้งแต่13 ขวบ
13 ขวบ
ถึง25
ถึง25
ถึงอายุ25
อ๋อ
ต่อยเยอะต่อยจนจำไม่ได้ว่า แต่ส่วนใหญ่จะต่อยเกือบทุกคนอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ